คลิปนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาพบกับ Alpha One หน้าตาดีท่านหนึ่งครับ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จในธุรกิจ Alpha ครับ ไปทำความรู้จักกับเขากันดีกว่าครับโค้ชนัทครับ อยากจะให้โค้ชนัทแนะนำตัวสักนิดนึงครับ ว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหนแล้วเคยทำอาชีพอะไรมาบ้างครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนัทจิรเมธธีรนิติสันครับอยู่ปทุมธานีครับเป็นฟรีแลนซ์นะครับฟรีแลนซ์มาก่อนฟรีแลนซ์ก็คือรับงานเกี่ยวกับพวกสอนแบ่งปันความรู้สอนใช้โปรแกรมพวกนี้ครับรับเป็น job
ก็เป็นทำงานอิสระก่อนที่จะมาทำอัลฟาเนี่ยเคยรู้จักแล้วก็มีความรู้สึกกับธุรกิจเครือข่ายยังไงบ้างครับ
เคยได้ยินครับได้ยินจากข่าวได้ยินจากคนที่รู้จักนะครับก็มีคนรู้จักที่เขาไปทำเหมือนกันนะครับเขาก็คือเอาตรงๆถ้าเอาความรู้สึกก็รู้สึกไม่ชอบนะรู้สึกเหมือนกลัวๆด้วยข่าวด้วยรู้จักคนที่เขาไปทำแล้วเขาก็ไม่ได้ประสบผลสำเร็จครับ
รู้สึกไม่ชอบรู้สึกไม่ใช่ทางของเราแต่วันนี้ทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาเจออัลฟาได้ยังไงครับโค้ชนัทฮะ
รู้จักจากพี่สาวครับเอามาให้ผมดูข้อมูลว่ามันน่าทำหรือเปล่านะครับพอรู้ว่าคนที่คุมหัวเรือตัวเนี้ยนะครับก็คือคุณก้องนะครับเป็นทีมผู้บริหารซึ่งตัวผมเองเนี่ยที่เป็น FC ของพี่ก้องอยู่แล้วนะครับดูรายการแกอยู่แล้วเนี่ยก็คืออยากจะร่วมงานกับแกเพราะว่าแกเปิดรับโอกาสให้คนทั่วไปเนี่ยอย่างเราๆเนี่ยสามารถที่จะมาเป็น partner นะครับหรือว่าร่วมงานกับแกได้ครับก็เลยได้มาอยู่จุดนี้ครับ
ก็คือรู้จักจากคนใกล้ตัวจากพี่สาวนะฮะแล้วก็ศึกษาดูข้อมูลแล้วในเมื่อมันเป็นเครือข่ายที่เราไม่ชอบเนี่ยทำไมโค้ชนัทถึงตัดสินใจเข้ามาครับอะไรเป็นตัวที่ทำให้โค้ชนัทตัดสินใจฮะ
ก็อันดับแรกเลยก็คือหนึ่งคุณก้องครับแรกๆเนี่ยเข้ามาลองนะครับพอเราลองเสร็จปุ๊บมันก็ได้เหมือนเปิดโลกทัศน์ใหม่นะครับก็เลยได้เข้ามาทำครับ
อาจจะไม่ได้มั่นใจเท่าไหร่ในตอนแรกแต่ตัดสินใจเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ของคุณก้องด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วหลังจากที่ตัดสินใจเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยความรู้สึกที่มีต่ออัลฟาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าเรามันไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้นะครับสิ่งที่เราเข้าใจสิ่งที่เราเห็นจากข่าวเนี่ยมันไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับเราก็เลยศึกษาจริงจังนะครับแล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังครับแล้วก็เราก็เอาเครื่องมือพวกเนี้ยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเนี่ยเราก็แบ่งปันให้กับคนที่เข้าตามเราเข้ามาครับ
ก็คือโค้ชนัทเนี่ยก็คือใช้ระบบเนาะแล้วก็มีเครื่องมือต่างๆที่โค้ชนัทแล้วตัวของโค้ชนัทเองเนี่ยนะครับพอเริ่มทำแล้วนะแน่นอนธุรกิจเครือข่ายทำคนเดียวไม่ได้ต้องทำงานร่วมกันกับทีมนะครับอยากให้โค้ชนัทเนี่ยเล่าสักนิดหนึ่งว่าเวลาที่ทำงานกับทีมเนี่ยมันยากมันง่ายยังไงบ้างครับ
ตอนที่เราเข้ามาใหม่ๆเนาะเราอยากจะรู้อะไรนะครับเราก็นำสิ่งเนี้ยนะครับไปแบ่งปันเอาไปสร้างเป็นระบบให้คนที่เขาเข้ามาใหม่เนี่ยไม่ต้องเคว้งเข้ามาถ้าคุณอยากเรียนรู้มีแหล่งเรียนรู้คุณอยากได้เครื่องมือมีที่ สำหรับเอาเครื่องมือเนี่ยไว้ให้เลยครับผม
อาจจะยังไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนแต่สามารถที่จะมีระบบในการที่จะส่งต่อให้กับคนที่เข้ามาใหม่ได้ด้วยใช่ไหมครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะฮะมาถึงตอนนี้ครับตัวของโค้ชนัฐเองคิดว่าตัวเองเนี่ยตัดสินใจถูกต้องแล้วหรือเปล่าครับที่เป็นสมาชิกของ Alpha และวันนี้ก็ยังเป็นตำแหน่ง Alpha One ด้วย
ในวันที่ผมตัดสินใจเข้ามานะครับเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลเลยครับความสำเร็จของผมนะครับมันแผ่กระจายไปในคนที่ตามหลังผมอยู่แล้วก็ Alpha One นะครับ Alpha One เป็นตำแหน่งแรกๆที่เป็นตัวเปิดว่าเราเข้ามาแล้วนะครับเราได้ตำแหน่งแล้วเราจะไปทางไหนต่อถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง Alpha One เป็นตำแหน่งแรกที่ควรจะไปชิดให้ได้ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยโค้ชนัฐก็เป็นตัวอย่างด้วยนะฮะของการเป็น Alpha One แล้วก็ประสบความสำเร็จให้กับทีมงานและองค์กรได้เห็นนะครับสุดท้ายครับอยากจะให้โค้ชนัฐฝากถึงคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ครับว่า Alpha และ Alpha One เนี่ยมันเป็นโอกาสสำหรับเขาได้ยังไงบ้างครับ
สำหรับคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะครับไม่ว่าคุณจะสนใจในส่วนจุดไหนก็ตามนะครับหรือคนที่เข้ามาเพราะบังเอิญนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองศึกษาข้อมูลดูก่อนผมเองเป็นคนที่เคยปฏิเสธมาก่อนทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะครับถ้าวันนั้นผมปฏิเสธแล้วผมเลือกที่จะไม่ดูข้อมูลเลยผมคงไม่ได้มาอยู่จุดนี้และโลกที่ผมเห็นก็จะไม่ใช่แบบนี้ครับผมอยากให้ทุกคนเปิดโอกาสให้กับตัวเองครับไม่ต้องเปิดโอกาสให้ใครเลยเข้ามาศึกษาก่อนไม่ได้เสียตังค์สักบาทเข้ามาศึกษาฟรีอย่าปฏิเสธทั้งที่ยังไม่รู้ครับ
นี่แหละครับคือคำยืนยันจากคนที่ผ่านประสบการณ์ไม่รู้ไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้นะครับเราแค่จะต้องเรียนรู้ในสิ่งที่เรายังไม่รู้เท่านั้นเองมันอาจจะช่วยแก้ปัญหาให้กับเราก็ได้นั่นเองเหมือนโค้ชนัฐวันนี้นะครับและเตรียมตัวของคุณให้พร้อมเพราะแสงสปอตไลท์ในครั้งต่อไปอาจจะกำลังส่องไปที่ Alpha One คนใหม่เช่นคุณสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ